บางตัวถึงขนาดนอนกินเลยนะ อิ่มจัด มาเมื่อเช้าหนึ่งคันรถ เออแป๊บเดียว เหลือแต่กิ่ง กินดีจริงๆเลยแกะสำหรับกฐินนะ พอบ่ายๆก็นั่นแหละเดินกินนู่นครับหญ้า มีน้ำมานิดนึงครับช่วงนี้ น้ำซึมมา ซึมมาเยอะเลยนะ ถ้ายังไม่ท้องนะโอ้โห ดูไม่ออกเลยอ้วนตึบเลย ไก่แล้วลุ้นมาหลายวันแล้วนะ จะออกวันไหนไม่รู้ดูความอ้วนด้วย นมลงแล้ว ท้องคลอดเริ่มแดงแล้ว แกะถึงเลี้ยงง่ายนะครับผม สัตว์เศรษฐกิจ มันตึบสีสันไม่เกี่ยวรูปร่างไว้ก่อนนะครับ หลายท่านก็อาจจะชอบเป็น หลากสีหลายท่านชอบเป็นขาวล้วนบางท่านก็หัวดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมของเรามันหลากหลายครับหลากสี พ่อพันธุ์ครับผมอนาคตจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ลาดกระบังครับผมนะ จัดไปแล้วรอส่งอย่างยาวลายนมอย่างเดียวนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกร ที่สนใจเลี้ยงแกะโทรพูดคุยกันได้ครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้าครับผม สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับ มีเหลือบด้วยเหรอหืม มีเหลือบ โอ้ ไม่น่าจะมีนะน่าเหลือบ นู่นหัวดำกินไก่อยู่นู่น ส่วนขาวดำนี่โอ้โหแฟนตาซีเลยนะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์เหมือนกันคู่แฝดนะครับ คู่แฝด แฝดตัวขาวนะครับผม เป็นลูกแฝด กินดีๆกินดีๆร้อนแล้ว เดี๋ยวขึ้นพักบนโรงเรือน โรงเรือนโล่งๆนะครับผมง่ายๆ มันก็ ถึงน้ำจะท่วมแต่ก็ โล่ง สะอาดดีนะครับ แกะนอนข้างบน น้ำท่วมน้ำซึมน้ำขังไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร โรงเรือนยกพื้นสูง ถ้าโรงเรือนเตี้ยแล้วยุ่ง สูงจากพื้นดินเมตร ห้าสิบแต่ข้างบนก็สองเมตรกว่ากำลังดีนะครับ